จิ้มกะปิ พี่น้องครับ จัด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เส้น <coughs> เล็กแห้งพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่แหละ แล้วก็มีกะปิหน่อยหนึ่ง บักพริกจิ้มกะปิพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้องมารับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์กันได้นะครับผม จิ้มกะปิ พี่น้องครับ จัด อ๋อ เส้นติดแล้วก็มีหนังไก่พี่น้อง เข้ากันอยู่ พากันได้กินข้าวกันแซ่บ ผมมักกินผักหอมพี่น้อง โอ้ เส้นมันติดแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมใส่น้ำมาหลายๆ บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า เด็ด ผักหลายๆ คือเก่า อันนี้โหระพา